เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ มาจ้า ปรุงเรียบร้อย อยากใส่หยังก็ปรุงเอาค่ะ ใส่พริกไทยค่ะพี่น้องใส่พริกไทยลงไปค่ะ
สวัสดีจ้า เช้านี้หยกจะพาพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวต้มโบราณเนาะค่ะ ข้าวต้มทรงเครื่องโบราณค่ะพี่น้องคะ เป็นเมนูที่กินง่ายๆนะคะ แล้วก็อิ่มท้องนำนะคะ เหมาะกับแบบว่าเฮ็ดเป็นอาหารเช้า แบบเร่งด่วนได้นะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ อันนี้หยกก็ต้มน้ำทาแล้วนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ เอาข้าวเจ้าเนาะค่ะ ข้าวเจ้าสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงเลยนะคะ อ่า เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าใส่หลายก็คือข้าวมันจะอืดเต็มหม้อนะ เอาแบบว่าให้ข้าวมันพอดีกับน้ำในหม้อนี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าจั่งใดก็ค่อยเติมน้ำใส่ใหม่ค่ะ เดี๋ยวต้มน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวสารเฮาค่ะ ไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเอามาลงในหม้อน้ำเดือดๆค่ะ นี่ค่ะ เฮาล้างข้าวทำความสะอาดแล้วเฮาก็นำไปลงไปในหม้อเลยค่ะ หลังจากที่เฮาเอาข้าวลงในหม้อแล้วก็มาคนค่ะ คนจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเมล็ดข้าวที่เฮาเอาลงไปนะคะ มันจะติดหม้อนะคะ ก็คนแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณหนึ่งนาทีจั่งซี้ก็ อ่า มาเปิดฝาหม้อเบิ่งนะคะ แล้วก็มาคนนะคะ จนว่าข้าวมันจะแตกตัวนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า หลายคนก็อาจจะเฮ็ดเป็นเนาะ ก็สูตรง่ายๆนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ข้าวก็กำลังแตกตัวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ข้าวเจ้าใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ข้าวสารเจ้าใหม่ใหม่ๆเลยค่ะ หอมๆ ระหว่างที่เรารอข้าวแตกตัวเราก็ไปเตรียมเครื่องถ่าเลยค่ะ อันนี้ก็ ใส่หมูสับเนาะค่ะ เดี๋ยวหยกจะไปเตรียมหมูสับ แล้วก็จะมีพวก กระเทียมเจียว แล้วก็หอมโรยนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า แล้วก็มีไข่ไก่นำนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยว รอให้ข้าวสุกแตกตัวดีก่อนจ้า เดี๋ยวหยกจะ ค่อยปรุงเครื่องปรุงอีกทีหนึ่งเนาะ ปิดฝาก่อนจ้า เดี๋ยวไปหาหัวไชเท้ามาใส่นำสักหัวก่อนจ้าพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ ข้าวเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ ข้าวแตกตัวแล้วค่ะ ขาวๆงามๆเลย จากนั้นเราก็ ปรุงเครื่องปรุงได้เลยค่ะ เนี่ยหยกจะใส่หัวไชเท้าลงไปนำค่ะ เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปเราค่ะ ชีหอมจักหนึ่งรากค่ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปค่ะ ผงปรุงรสน้ำใสนำค่ะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพี่น้อง ค่ะ ข้าวต้มก็บ่ยากแล้วค่ะ เราก็ค่อยเอาไปปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะ เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาหมูสับมาลงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาหมูสับลงค่ะพี่น้อง หมูสับบ่ต้องปรุงนะคะ เอาลงแบบนี้เลยค่ะ บดให้ละเอียด บดให้ละเอียด สับให้ละเอียดแล้วก็ เอาลง ไปแบบนี้เลยค่ะ เขาจะได้ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันกับเมล็ดข้าวเราเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จะได้กินแบบ หมูคำต่อคำเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดน่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวหยกจะใส่ไข่ ส่วนผู้ใดมักให้มีสีสันแหน่ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนำได้เด้อค่ะ เดี๋ยวหยกจะเติมซีอิ๊วดำให้มีสีสันจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ย้ำว่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายนี่ดำปืดอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ให้มันเป็นพอสีสันให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มโบราณพี่น้องค่ะ ข้าวต้มหมูสับโบราณทรงเครื่อง โบราณจริงๆค่ะ สูตรนี้หยกก็ใส่เตาถ่านค่ะพี่น้องค่ะ หอมค่ะ นี่ก็สิใส่ไข่ไก่ลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนไผมักกินไข่ลวกใส่ต่างหากก็ค่อยลวกใส่เป็นใบเด้อค่ะ อันนี้หยกก็สิเอาคนนำกันให้มันเป็นน้ำเข้มข้นเลยนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปจ้า แล้วก็คนให้เพิ่นเป็นเนื้อเดียวกันเลยเด้อจ้า นี่ แสงอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนเช้าพระอาทิตย์เพิ่นขึ้นทางข้างหลังนี่นะคะ แล้วก็เพิ่นกระทบกับผ้าสแลนที่เอามาบังแดดนะคะ สแลนก็เป็นผ้าสีเขียวนะคะพี่น้องค่ะ มันก็เลยเป็นสีนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวก็เฮาเอากระเทียมเจียวเฮามาตาม อ่า มาลงใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใด ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ หัวไชเท้าก็พอดีสุกนะคะ กินเป็นนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวหยกจะใส่กระเทียมเจียว น้ำมันเจียว กระเทียมลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติความหอมค่ะ อืม ค่ะ นี่ค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตามด้วยหอมค่ะ ชีหอมค่ะ โรยจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ โรยเพิ่มความหอมค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มหมูสับทรงเครื่องไปค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง
เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ มาจ้า ปรุงเรียบร้อย อยากใส่หยังก็ปรุงเอาค่ะ ใส่พริกไทยค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยลงไปค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงก็มีพริกป่นนะคะ มีมะนาว มีน้ำปลานะคะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ ค่ะ ดอกไม้สวยๆอยู่สวนของเฮาค่ะพี่น้อง เพิ่มบรรยากาศอรรถรสในการกินข้าวต้มยามเช้าค่ะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับทรงเครื่องโบราณนะคะ ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ปรุงใส่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจเพิ่มเติมในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า